สุธีราฟาร์มปูนา จากลงทุนหลักหมื่นเลี้ยงปูนาพัฒนาต่อยอดแปรรูปสู่อุตสาหกรรมในครัวเรือนในปัจจุบันส่งขายยังต่างประเทศ ที่สุธีราฟาร์มปูนาตั้งอยู่ที่บ้านไร่อุดมหมู่ที่ 18 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งมีนายวิโรจน์และนางสุธีราแก้วแสงทองสองสามีภรรยาเจ้าของผู้ริเริ่มทำฟาร์มปูนาในจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเจ้าแรกๆเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาเริ่มต้นจากหลักหมื่นบาทในการทำโรงเพาะเลี้ยง เพราะมองเห็นโอกาสอนาคตการเลี้ยงปูนาเป็นธุรกิจจึงได้เริ่มซื้อพันธุ์ปูนามาทดลองเลี้ยงเพียงไม่กี่คู่โดยนำมาเลี้ยงในวงบ่อพร้อมศึกษาชีวิตการเป็นอยู่ของปูนาอยู่นานพอสมควร และต่อมาได้ขยายเป็นบ่อปูนและเลี้ยงจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเมื่อประสบความสำเร็จจึงมีเกษตรกรทั่วไปทั้งในจังหวัดกำแพงเพชรและต่างจังหวัดได้เข้ามาศึกษาดูงานและรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเพื่อเลี้ยงปู โดยตนเองได้ขยายพันธุ์ปูนาให้กับเครือข่ายนำไปเพาะเลี้ยง และเป็นผู้รับซื้อผลผลิตที่เครือข่ายเลี้ยงได้กลับมาพัฒนาต่อยอดสู่อุตสาหกรรมในครัวเรือน เพื่อแปรรูปเป็นอาหารทั้งหมดซึ่งปูนานั้น เป็นสัตว์ที่เป็นอาหารคู่กับคนไทยมาช้านาน สามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายชนิด นายวิโรจน์กล่าวว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ตนเองมีลูกค้าเป็นเครือข่ายที่เลี้ยงปูนาจำนวนมากในแต่ละวันสมาชิกที่เลี้ยงปูนาจะนำปูเป็นๆสดๆมาขายให้ซึ่งทางฟาร์มรับซื้อในราคาตั้งแต่กิโลละ 80 บาทถึง 150 บาทแล้วแต่ขนาดของปู ซึ่งทางฟาร์มของเราได้นำปูเหล่านั้นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำมาจากปูมากมายหลายเมนูขึ้นอยู่กับผู้บริโภคต้องการ ซึ่งขณะนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์น้ำพริกมันปูและน้ำปลาร้าจากปูนานั้น ผลิตไม่พอกับการสั่งจองของลูกค้า ซึ่งมีลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้าน สั่งออเดอร์มาครั้งละจำนวนมากๆ ซึ่งตนเองภาคภูมิใจที่สามารถส่งผลิตภัณฑ์สินค้าของคนไทยออกจำหน่ายยังต่างประเทศได้ ปัจจุบัน มีทั้งอาหารสดและแปรรูปมียอดสั่งแต่ละเดือนเข้ามาเป็นที่น่าพอใจ ซึ่งตนเห็นว่าอนาคตการเลี้ยงปูนานั้นยังไปได้อีกไกลมาก เพราะปัจจุบันปูนาตามธรรมชาติจะมีน้อยลง ดังนั้นประชาชนที่นิยมรับประทานปูนา จึงสั่งปูนาจากฟาร์มที่เลี้ยงปูนา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 0989647894 0924179242
จากปัจจุบันย้อนหลังไปประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ ผมเองเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปูนานะครับ เริ่มต้นก็ลงทุนประมาณ 5,000 บาทครับ ก็ทดจากเป็นผู้ทดลองเลี้ยงก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนระยะเวลาผ่านมา 5 ปี เรามีทั้งลูกฟาร์มทั่วประเทศ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นโรงงานผลิตสินค้าแปรรูปจากปูนานะครับ ก็ปัจจุบันก็ผลิตแล้วก็ส่งออกเขมรลาวครับ แล้วก็พม่าแล้วก็ยุโรปบางส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็แปรรูปส่งออกทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ที่แปรรูปตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่หลักๆตอนนี้ถ้าแบบขายดีมากเลยครับ เป็นน้ำพริกมันปูนา น้ำปลาร้าปูนา แล้วก็น้ำปลาปูนาครับ พวกนี้3ตัวนี้จะออกเยอะที่สุดครับ
แล้วก็จะ แปรรูปเป็นแบบไหนอีกครับ
โอ้ตอนนี้ยังมีโครงการอีกเยอะ ตอนนี้ก็โครงการในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแฟรนไชส์ครับ ก็จะเป็นแฟรนไชส์ชื่อฟิลแคปนะครับ ก็จะเป็นแฟรนไชส์เนี่ยจะวางตามหัวเมืองต่างๆ ก็เป็นชุด kiosk ผลิตภัณฑ์จากปูนาทั้งหมด เป็นปูนาทอดกรอบ แล้วก็ลูกชิ้นปูนา ย่างหอมๆให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้ชิมเลยครับ
ปูนาที่นี่เลี้ยงปลอดสารเคมี
ใช่ครับ ปูนาที่นี่เลี้ยงปลอดสารเคมีใช้ระบบการเลี้ยงเป็นระบบออร์แกนิกทั้งหมดครับ ครับ ก็เลี้ยงผ่านบ่อดิน จากบ่อดินก็เอาขึ้นมาพักบนบ่อน้ำใส แล้วก็ผ่านกระบวนการแปรรูป โดยมีมาตรฐานรองรับครับ